ตื่นมาก็เมา เมา มีแต่เมา นี่ก็เป็นที่มาของบทเพลงดื่มเพื่อลืมเศร้า พี่เอ๋ย เจอปัญหาจนกลายเป็นคนเศร้า จนกลายเป็นคนเมาสงสารเจ้าแท้เด้พี่ สิ่งที่หวังเคยมีวิมานพังภาพมวลชวนให้พี่หวั่นไหวแท้น้อ ดื่มไปเลยคันเหล้าซอยพี่ได้ให้พี่ดื่มพอลืมเขา สงสารเดยามไม่เห็นใจเมา น้องห่วงหลายจนซึมเซอ นิสัยใจคอน้องพอรู้ดี แต่ก่อนพี่มีเรื่องราน่าชื่นบาน เป็นคนละคนวกวนนั่งปวดดวงมาน เหมือนลางผ่านทำเพื่อประชดชีวา พูดก็น้อยใครเรียกก็คอยตกใจเพราะว่า จนบางครั้งก็มีน้ำตา ดื่มเถิดหนา ถ้ามันพาลืมตรม เห็นใจกลุ่มและหายใจแผ่วๆมือจับแต่แก้วเมาแล้วก็บ่เศร้า คันว่าเจ้าสิลืมสิ่งหลังๆ น้องยังหวังว่าสินใช่ลืมเมื่อยามใจฝืน ยืนยัดสู่หาทางแจ้งส่องประคองใจอย่าซึมลืมเรื่องว่าเก่าหลัง สิ่งที่พี่หวัง ลงใจพี่แล้ว ถ้าเปรียบดังแก้วก็แตกแล้วมันเป็นจุน มันแตกหมดแล้วมันไม่ใช่มันพรุน แตกเสียจนเป็นจุน ไม่มีวันหวนคืน เมาพี่เมาน้องก็ไม่ว่า เมาแล้วลุงวันข้างหน้าน้องก็ไม่ห้ามไม่ฝืน เมาแล้วทิ้งสิ่งที่มันกล้ำกลืน โลกนี้ยังเงินดีกว่าเข้าทมไป ตัดใจลืมเงาลืมเศร้า ตัดใจลืมเงาลืมเศร้า บรรเทาใจเปียเสียท่าหลอกกับน้ำตาเป็นเพื่อนแก้กุ้ม ยามเจ้านั่งพะวง บอกตรงๆคนหัวใจช้ำชอก หาทางออกทางใดก็บ่ได้ เจอเขายามใจสงสารเด้